ใจช่วยสร้างศาลา ให้ท่านพระครูยันยง
ครับ
10,000 บาท เป็นเงินเก็บมาไว้นานมากแล้ว FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณเมธาพรร่วมสุข ถวายมอบไปให้มาทำบุญ
ครับ
ก็เลยวันนี้เห็นสร้างศาลาแล้ว
อืม
สร้างศาลาไปได้เยอะแล้วเราก็เลยจะ มาร่วมถวายสร้างศาลา
ครับ
ครับก็เลย นำปัจจัยมาถวาย
ครับ
เรา
ไปดู
ดูท่านพระครูอยู่ที่ไหน
ก็กำลังทำอยู่เลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสามลุง
ช่างหน้าตาคุ้นๆเนาะ
ช่างหน้าตาสวยจังทำไมทำดีจัง
<laughs> ทีมช่างสามหนุ่มสามมุมจำปาดงที่เคยทำห้องน้ำเรานั่นเอง
ช่างปึ๊ก
<laughs> ออกแบบให้ด้วย
ขอพระอาจารย์ห่มผ้าหน่อยแล้วนะครับ
ขอถ่ายเด้อ
ดูอันนี้สร้างศาลา
สวัสดีจ้า
โอ้ แข็งแรงโครงสร้างเหล็ก
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
อันนี้ออกเองหมดเลยเหรอครับ เนี่ยออกเองหมดเลยเหรอเนี่ย
ครับใช่
โอ้
ลองต่อเลย
จะมาถวายปัจจัยสร้างนี่แหละ
ทางนี้ก็เป็นเทียน
อ๋อไปบ้านมาครับผมจะกลับบ้านมา
ไปแล้วเข้าไปผมไม่เห็นกันเลย
แล้วไม่ได้ไปโน่นทันทีเลย ผมก็มาทีละเที่ยวละนิดเที่ยวละหน่อย
สามโหลดเพื่อน
นะทุกเมื่อ เอาให้งานพี่
เอา
ทำคนสบายนี่แล้ว
ถ่ายด้วยเพราะให้ FC เขาเห็นว่า ท่านพระครูกำลังสร้างศาลา
ครับ
รับปัจจัยอยู่นะ
ครับ
รับปัจจัยอยู่
น่าจะต้องการปัจจัยอีกเยอะเลย
ปัจจัยอีกเยอะอยู่
ครับ
ของเพิ่นทั้งเบิด
อีกกี่หมื่นครับเนี่ยจะเสร็จเนี่ย
เอาผ้าแบบว่าเขาฤาษี
ประมาณสักอาทิตย์ละ
ไม่ใช่
งบ
เงิน
งบ
ว่าว่าแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังขาด จ่ายยังไม่ครบอยู่เลย
อ๋อจ่ายอะไรไม่ครบ
จ่ายค่าเลขค่ามาเนี่ย
นึกว่าจ่ายค่าแรง
ค่าแรงยังไม่ได้
ค่าแรงไม่เป็นไร
ค่าแรงจุ๊บ ค่าเหล็กพระอาจารย์ว่ายังค้างเขาอีกอยู่
ค้างที่ร้าน
ดีนะร้านไหนนี่ใจดีให้มาก่อนเลย
ร้านอะไรถาม อาจารย์ดูเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาศาลาไปจำนอง พอสร้างเสร็จ
ทำเองจำนองได้
ครับ
อ๋อ
เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ
เหลืออยู่ 3,000
ค่าเหล็กค่าเหล็ก
ค่าเหล็ก 3,000แล้วก็จะทำต่ออีก
แต่ต่อไปก็ต้องเทพื้นแหละทีเนี้ย
จะให้เขา
30,000
กำหนดให้ว่าตารางเมตร
ผมไม่รู้ว่า
ให้เขาใส่ หลังคาใส่
ข้างล่างนี่ ชั้นบนล่ะ
ชั้นบนจะตกไปหาเท่าไหร่30,000ที่ไหน
เหล็ก แปร เหล็กแปรแล้วก็ ตัว
ไม่ขึ้นหรอกครับตรงนี้นะครับเพราะเราจะเอาศาลา
โอเค
ตรงนี้
ถึงจะกำหนด อัน ลูซิ่งระเบียงนี้ได้
พอเราก็ยังสั่นไม่ไหม
ถึงจะไปสั่งมาใหม่
แล้วก็ต้องเทพื้นอีกใช่ไหมหลวงพ่อ
แล้วก็เทพื้น
อืม
วางตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้พระอาจารย์
เทพื้น
เดินไปดูตรงนี้ก่อน
ถ้า
คือจะสร้างพระด้วย ได้เจ้าภาพแล้วก็คือเจ้าภาพหลักก็คือเจ๊อมพร
อ๋อ
สร้างพระพุทธรูปเป็นพระประธานที่นี่
จ้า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 
จ้าจ้าจ้า เป็นพระพุทธรูป
จะอยู่ตรงนี้เนาะเดินมาดูนิดนึงครับ
อ๋อสาธุไปกับ
ศาลาเสร็จก็ต้องทำ มีการสร้างพระต่อ
เตรียม เดี๋ยวนะพาไปก่อน
ระหว่างช่วงนี้ใช่ไหม อันนี้จะทำเป็นอสงฆ์ขึ้นมา
ใช่
แล้ววางพระประธานตรงนี้ช่วงนี้ล็อกนี่
ทางทางตรงนี้เพราะทางที่ตะวันออกจะอยู่ทางนี้ ทางที่ออกตะวันตก
ครับ
เหนือใต้ออกตกเขาบอกมาอย่างนั้น
อืม อืม
ก็เลย
ตาปะขาวบอกมาอย่างนั้นนี่รู้หลวงตาเราบอกเราตะวันออกมันอยู่ตรงนี้
ตาปะขาว
อืม
ไม่ใช่ทางนี้หลวงตาทางออกทางนี้เขาบอก
อืม
ก็เลยให้พระ
เหนือใต้ออก
ประธานตั้งอยู่ทางนี้
ตก
ก็เลยจะต่อหลังคาลงมานี่
อืม ครับ
แล้วรอบนอกเนี่ยจะเป็นอสงค์ล้อมรอบไปโน่น
ใช่ อาสง
ครับ
ก็ โอกาสข้างหน้า อยากจะทำพระป่าโอกาสก่อนยังไม่ได้นั่นเนาะทำพระป่ามาสักกองหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆขาดอยู่อีกเยอะอยู่เนาะ
ครับ อืม
เนี่ย
อีกสัก แสนกว่าบาท
แสน
ถึง200,000ไหมเนี่ยไม่ถึง
ประมาณแสน
ใกล้ๆเนาะ สัก200,000 นี่แหละก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย
ห้า 200,000 แล้วปูกระเบื้องคุณโยม
ครับ
แล้วปูกระเบื้องแล้ว
ท
อาสง แล้วรั้
ำการรั้วทำรั้ว
ว ใช่ไหม
กันหมาเนาะ
ใช่
อืม
กันหมานะครับ
รั้ว
ต่อไปเขาจะไม่ให้เรียกหมาแล้วใช่ไหมเรียกสุนัข
สุนัข
มันไม่สุภาพ แม้แต่คำว่าไอ้อ้วนเขาห้ามว่ากันแล้วนะ
อืม
เขาให้ว่ายังไง
ครับ ไม่รู้ ก็ไอ้อ้วนเนี่ยว่าไม่ได้นะมันถือว่าเหยียดหยามกันเลยนะมันไม่ได้
เลื อกพระพุทธรูปแล้วคุณอนุวัฒน์บอกว่า มันมีอยู่3 องค์
ครับ
เขาองค์ไหนเขาบอกองค์สีขาวนั่งสมาธิ
ครับ
ทางขัดสมาธินะ
ครับ
มันมีอยู่องค์อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็องค์ข้างซ้ายข้างขวา
พระอาจารย์ ท่านพระครูเลือกแล้วเลือกเอาปางสมาธิ
ปางสมาธิ บอกให้เขาแล้ว
ส่วนปางสะดุ้งมารมันมีมาให้เลือกสองปาง
ปางสมาธิ มันมีปางสะดุ้งมารแล้วก็ปางสมาธิ
เห็นไหม จากหอพระเรา
อืม
ถ้ามือออกมาแบบนี้นะปางสะดุ้งมาร
อืม
เพราะแต่ก่อนก็นั่งสมาธิอยู่พอมารมา
มือขวาทำมือซ้ายคือปาง
เผลอเอามือออกมานะพอสะดุ้งมารเขาบอก
อืม
ตกใจ สะดุ้งมารเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารปางสมาธิ
อืม อืม
รัฐบาลที่ลงมาเพราะว่าพระอาจารย์ผ่านสมาธิ ก็หน้าตัก2 เมตร
น่าจะ1.50 เมตรหรือ2 เมตรนี่แหละครับ
สูงก็
สูงประมาณ2 เมตร ก็น่าจะพอดีนี่แหละครับน่าจะพอดีกับอันนี้ลงมา
พอดีก็พอดีบอกช่างเขาบอกว่าพอดีแต่ทำพระพุทธรูปอยู่ช่างเขา
เพราะเราจะต้องยกพื้นขึ้นอีกใช่ไหม
ออกแบบให้
ครับ
ขึ้นมา ประมาณสัก50
ครับ
นี่ก็อยู่ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นขาดสง
ส่งต่อไปโน่นรอบเลย รอบไปถึงโน่นยกพื้นขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็พื้นระดับหนึ่ง
ประตูทางเข้า
ครับ
คือ เขาเอาประตูทางเข้ามาทางนี้
ครับ
ปูกระเบื้องคุณโยม
ครับ
เนี่ยปูกระเบื้องตามโครงการตาม
ตามที่คิดไว้เนาะ
ที่พระอาจารย์
ครับ
คิดไว้ เพราะพระอาจารย์มันอยู่ตรงนี้นะ10 กว่าปีละ
ครับ
ตั้งแต่แม่โยมพ่อเสียแล้วก็มาเผาตรงนี้
ครับ ยังไม่มีศาลาเลย
ไม่ใช่
นี่แหละเพิ่งจะมีศาลา
มันเป็นศาลาไม้ที่หรือชาวบ้านเขารื้อเก็บไว้นั่นน่ะมันเป็นศาลาไม้
อ๋อ ครับครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
มันก็ผุไป 10 ปีแล้วมันก็ผุ
อืม
นานแล้วแต่สังกะสีก็เป็นสังกะสีเดิมๆพยายามที่แบบ ทำเผื่อญาติโยมเขาอยาก มาส่งจากการมาทำบุญเขาก็จะมากราบพระ
ครับ
อาจารย์อยู่ตรงนี้
ครับ
เราก็จะได้เข้ามา
จะได้รับแขกได้มีที่รับแขก
รับแขกได้ท่านแหละคุณโยมอนุวัฒน์มาก็ยืนอยู่นี่ไม่มีที่นั่งมีที่อะไรแต่ตอนต้นจะมีที่นั่งแล้วกราบพระแล้วก็มี
ครับ
นั่นมีน้ำชาน้ำอะไรเสิร์ฟ
ครับ คร่าวๆให้พวกเราเห็นนะฮะ ว่าตรงนี้จะเป็นพระประธานตั้งอยู่บนนี้พระประธานหลักเลยแล้วก็เวลาทำบุญก็มีพระนั่งล้อมไปถ้ามีพระหลายรูป
ครับ อืมก็ล้อมไปด้านโน้นไปเรื่อย
ถ้ามีรูปเดียวก็นั่งตรงนี้ เนาะ อันนี้ประมาณนี้นะครับหลังคาก็ถ่ายดูหลังคา
อืม ตามนะโทรศัพท์
ก็ยังขาดปัจจัยอยู่พอประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดบัญชีเป็น อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
คุณ ผู้ใหญ่ กำลังทำประชามติ
ๆอื
อ๋อ
ม
เขาจะเข้า ทำประชามติอาจารย์ชาวบ้านเขาจะเอาไปเป็น
ก็ทางผู้ใหญ่บ้านใจไปดำเนินการ
ไวยาวัจกร เขาต้องไปถามประชามติ
อ๋อ
ครับ
อ๋อต้องทำประชามติก่อน
ผ่านจากประชามติเขาผ่านออกมาแล้ว
อืม
เขาถึงจะ เปิดบัญชีเป็นของ
อืม
อาจารย์เอง
ครับครับเป็นของ
จะมีนะ มีโยม
จะสร้างเพื่อสร้างศาลาเนี่ยนะ
ใช่เพื่อน
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่เหมาบอก
เดี๋ยวเข้ามาใกล้จะได้ นะครับอันนี้นะครับบอก FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นปัจจัยนะครับทาง คุณนภาพรร่วมสุขนะครับจากออสเตรเลีย นะครับฝากถวายที่จะมาสร้างกุฏิให้ท่านพระครูนานมากแล้ว
ใช่
ก็เลยตอนนี้เป็นสร้างศาลา
ตลาด
นะครับท่านพระครูบอกว่า
แต่มันจะได้ประโยชน์
ศาลาจะได้ไว้ต้อนรับแขกได้
ใช่จะเป็นประโยชน์เยอะ
นะครับเพราะว่ากุฏิก็
กุฏิพระอาจารย์อยู่แบบนั้นก็อยู่ได้อยู่
ครับ
แบบนี้
นะครับ
มันจะเป็นประโยชน์
ผมก็จะได้นะครับนำปัจจัยส่วนนี้นะครับ เป็นทุนเบื้องต้น ให้ท่านพระครูได้เป็นทุนได้สร้างศาลานะครับ อีก10,000เนี่ยก็คือ ฝากผู้ใหญ่ไว้เปิดบัญชีนะครับ อีก10,000เพราะว่าได้รับทุนมา20,000แล้ว นะครับ ส่วนวันไหนที่เราจะสร้างพระป่า เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุยกับป้าแตนคุยกับอะไรเรียบร้อยนะครับคร่าวๆน่าจะ ทอดพระป่าในเดือนธันวานี้แหละ นะครับ เสร็จจากงานองค์ปู่ก็อาจจะหลังจากนั้นก็จะได้ทอดพระป่าได้น้อยนะมากก็ทำกันไปนะครับ
ครับ
ไม่ว่ากันได้น้อยนะมากนะครับ
ไม่ว่า
ตามศรัทธาของ FC ครับงั้นผมขอประเคนครับ
อนุโมทนา
ครับ ขอรับพรจาก ท่านพระครูด้วยนะครับ เพราะว่า
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโท อนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สทาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สทาสุถีภวันตุเต
สา
สาธ
ธุ
ุ
ก็ นะครับเป็น
ที่ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็น ป่าช้าเดิม
อืม
164 ไร่นี่
ครับ
มันเป็นของสมบัติของหมู่บ้าน
ครับเป็นป่าชุมชน
ป่าไม้เขาใช่เป็นป่าชุมชน ก็ยกให้หมู่บ้านทั้งสองหมู่นี้ดูแล
ครับ
พระท่านจะสร้างอะไรก็จะเปิดตาม
อืม
ครับครับ
ป่าไม้เขามอบให้ ดูแลแล้ว
อืม
ครับ ก็
ทำไมถึงมันไปสร้างอยู่ตรงกลางพระอาจารย์เสียดายต้นไม้
อืม
นี่ก็ตัดไปเยอะอยู่
ครับ
อืม
เสียดายต้นไม้
ครับ
เอาละนี่ตัดต้นไม้เสีย ได้ ปลูกได้ต้นแต่ละต้นใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่ป่า
คนชอบแบบนี้ก็
เจ้าที่เจ้าที่
เงียบเงียบ
มี
แรง
ชอบสงบสงบ
ไม่เป็นไร ถ้าเรามาทางคิดบวกมาทางที่ดีเนี่ยเขายิ่งส่งเสริมเขาก็บอกอยู่
อืม อืม
ถ้าคนคิดไม่คิดบวกคิดนั่นแหละจะเปลี่ยนเป็นไป
อ๋อ
ถ้าคิดบวกคิดดีเนี่ยพระอาจารย์มันดีอย่างนี้เขา
คิดดี
อืม
บอกเขาว่าน่ะ คนคิดบวกคิดดีเนี่ย
เออ
ครับ
มาได้เขาว่านั่น
ครับ
แต่เขาคิดไม่ดีมาเนี่ย มันจะมีอันเป็นไป
เดี๋ยวถามนะครับแถวนี้เป็นที่ฝังศพใช่ไหมเห็นเขาว่า
เขาบอก ฝังศพ เดินเข้าไปนี่
เดินเข้าไปตรงนี้
อืม
ใช่
หายากปะ
ที่ฝังศพ
ไปอะไร
ตั้งแต่ หมู่บ้านนี้เกิดขึ้นมา
ไปดูที่ฝังศพ
ครับ
ตั้งแต่ลุงบอกของปอง
อ๋อภาษาเก่าก็มาเหมือนกัน
ตั้งแต่สมัยก่อนไม่มีเตาเผา
อืม
ไม่มีเตาเผาไม่มีเตะกอน
ไม่มีเชิงตะกอน ก็เผาฝังไปทั่ว
ใช่ฝังไป
แล้วเผาไปทั่ว
ก็มีทั่ว
เออก็
ไข่
เหมือนบ้านค่อยน่ะล่ะ
อื
โยนไปแล้วก็จะโยน
ภาษามันก็
มแมน
ไข่ว่า
เหมือนกัน
แมนแมน
ไข่แตกตรงไหนเขาจะเอาตรงนั้นเลย
เอาโยนไข่ด้วยเหรอ
ไข่โยนไข่
โยนไข่
มันมีไม่แตกด้วยเหรอครับโยนไข่
อ๋อ ต้องโยนไข่เพื่อดูว่าตรงแนงตรงไหนใช่ไหม
เสี่ยงเสี่ยง ใช่
คุณโดม
เสี่ยงทายเหรอ
ใช่เสี่ยง
เชียงไทย
อ
ทายบ้านกกือกก็เหมือน
ม
อ๋อคนภูไทยเหมือนกันจะเป็น
กัน
ใช่
ประเพณีแบบนี้
ใช่
สับ
ใช่ไหม
ประเพณี
ปะเลอเขาจะทำอย่างนั้น
เวลาเขาจะเผาตรงไหนเขาจะเสี่ยงทายถ้าเขาไม่อยู่มันจะไม่แตกไข่
อืม อืม
ถ้าจะอยู่ตรงไหนมันจะแตกแตกแล้วก็เผาตรงนั้นเลย
อืม อื
งั้นก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยสิ
ม
มันใช่ละตรงนี้มันจะ
แล้วแต่เขาจะอยากอยู่แล้วแต่อยู่
เดี๋ยวเหลือแต่อยากอยู่ตรงไหน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็จะเสี่ยงแบบนั้นแหละ
บางคนก็โยนตั้ง 2-3 ครั้งก็มี
นะครับก็
อืม
ไม่แตก
นะเดี๋ยวรอความคืบหน้าในการทำผ้าป่าเนาะนะครับ
โยนแบบ แรงๆก็ไม่แตกถ้าเขาไม่อยากอยู่นะ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ประเพณีนั้นเด็ดประเพณี
ปาฏิหาริย์จริงเหลือเชื่อ
ประเพณี
อันนี้